กิจกรรมสาธิตการคำนวณอายุและประเมินพัฒนาการเด็ก Denver Two ลอกรูปสี่เหลี่ยม เป้าหมายของกิจกรรมนี้คือ หนึ่ง สามารถคำนวณอายุเด็กได้ถูกต้อง สอง เข้าใจการทดสอบพัฒนาการเด็กในหัวข้อลอกรูปสี่เหลี่ยม และนี่คือภาพของเปอร์เซนไทล์ค่ะ ข้อมูลของเด็กคนนี้ เด็กคนนี้เกิดวันที่ สาม ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่สาธิตคือ วันที่ สิบสี่ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิธีการคำนวณอายุ เอาวันที่ทำการทดสอบเป็นที่ตั้ง ลบด้วยวันเดือนปีเกิดของเด็ก ต่อมาเอาวันที่ สิบสี่ ลบวันที่ สาม ได้ สิบเอ็ด เอาเดือน สิบ ลบเดือน สิบ ได้ ศูนย์ เอาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ ห้า ดังนั้นเด็กคนนี้มีอายุ ห้า ปี สิบเอ็ด วันค่ะ แนะนำการทดสอบพัฒนาการข้อ สิบห้า ให้เด็กลอกแบบก่อน ถ้าเด็กทำไม่ได้ วาดรูปให้เด็กเลียนแบบวาดตามค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการประเมิน รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด สองจุดห้า คูณ สองจุดห้า เซนติเมตร บนกระดาษพื้นขาว โดยความหนาของเส้นคือ สอง มิลลิเมตร ก่อนทำการประเมิน ให้สร้างสัมพันธภาพพูดคุยกับเด็กก่อน เพื่อให้เด็กเกิดความไว้วางใจ และร่วมมือกับการทำกิจกรรมลอกรูปสี่เหลี่ยมได้อย่างราบรื่น วิธีการประเมิน วางกระดาษและดินสอข้างหน้าเด็ก ให้เด็กดูรูปสี่เหลี่ยม ชี้และบอกเด็กว่าเขียนให้เหมือนรูปนี้ โดยห้ามพูดว่าสี่เหลี่ยม และไม่ต้องใช้นิ้วเขียนเป็นสี่เหลี่ยม ให้โอกาสเด็กทำได้สามครั้ง หลังจากลากเส้นอายุ ผ่านข้อทดสอบแล้ว ก็มาเริ่มแปลผลกันเลยค่ะ ผลการประเมินมีสองแบบได้แก่ ผ่านและไม่ผ่าน ถ้าเด็กสามารถวาดเส้นตรงสี่เส้นให้เป็นสี่เหลี่ยมได้ ปลายมนไม่ได้นะคะ โดยแต่ละเส้นตัดกันเป็นมุมฉากหรือใกล้เคียงกัน ความยาวแต่ละด้านใกล้เคียงกันได้อย่างน้อย สองในสาม ครั้ง แปลผลได้ว่าเด็กคนนี้ผ่านการประเมิน และเด็กคนนี้มีพัฒนาการเหมาะสมตามวัย ถ้าหากเด็กทำไม่ได้ แปลผลได้ว่าเด็กคนนี้ยังไม่ผ่านการประเมินค่ะ วิธีการส่งเสริมพัฒนาการเด็ก กิจกรรมนี้อุปกรณ์ได้แก่ กระดาษและดินสอ สิ่งของที่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม มาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อ หนึ่ง เอารูปภาพที่มีสี่เหลี่ยม ให้เด็กดู หรือชี้ให้เด็กดูสิ่งของภายในบ้านที่เป็นรูปสี่เหลี่ยม เช่น กรอบรูปปฏิทิน และบอกว่านี่คือรูปสี่เหลี่ยม แล้วใช้นิ้วลากตามเส้นสี่เหลี่ยม สอง วาดสี่เหลี่ยมตั้งแต่ต้นจนจบ โดยให้ความกว้างและความยาวมีความยาวใกล้เคียงกัน ให้เด็กดูและให้เด็กทำตาม สาม หลังจากนั้นชี้ชวนให้เด็กสังเกตหรือรู้จักสี่เหลี่ยมแบบอื่นๆ เช่น ประตู หน้าต่าง โต๊ะ ตู้ แผ่นกระเบื้องในบ้าน เป็นต้น แล้วให้เด็กหัดวาดสิ่งที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมเหล่านั้น กิจกรรมนี้จะช่วยส่งเสริมให้เด็กวาดรูปสี่เหลี่ยมได้เก่งขึ้นตามวัยค่ะ